ชื่อยังหล่อเท่ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ครับผม
ธาราเขตแปลว่าอะไรคะ
ด้วยเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์
ค่ะ
ฮะแล้วพ่อผมคิดว่าผมโตมา ผมต้องเป็นคนใจร้อนแน่นอน ดูดิเขาเขายังไม่ตายฮะเขายังไม่ตายเขายังมีชีวิตเขายังมีล้อเล่นฮะล้อเล่นฮะ
เด้ง จริงเลยนะเรานี่
<laughs>
พระเอกหนุ่มมาดกวนมีเสน่ห์คนนี้ เขตธาราเขตที่การแสดงไม่เป็นสองรองใคร แถมเห็นเป็นผู้ชายสายลุยแบบนี้ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่า หนุ่มคนนี้เป็นทาสแมวตัวยงเลย ขนาดมุมเล่นเกมยังมีน้องแมวมาเฝ้าเลยนะเนี่ย
เห็นบอกว่าถ้าจะออกจากบ้านแต่ละครั้งต้องคุ้มค่าที่สุด
มุมน่ารักของผมนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเป็นทาสแมวแบบเต็มตัว
เวลาจะเข้าบ้านออกบ้านทำยังไงให้มีพลังงานให้ดีที่สุดโหง่ายมากเลยครับ
เมนูที่มีชื่อว่า
ปลาหมึกยัดไส้ต้มยำแซ่บนั่นเอง
เวิร์คพอยท์ช่อง ยี่สิบสาม ร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ บ้านอิ่มสุข
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านอิ่มสุขค่ะ อาณาจักรเล็กๆที่จะมาเติมเต็มความสุขในบ้านของคุณ ด้วยไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิต ทั้งเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย ตกแต่งบ้านอย่างไร ให้รวยๆเฮงๆ รวมทั้งเมนูกินหรูหลักร้อย ใช้เงินแค่หลักร้อยเท่านั้นก็สามารถเนรมิตจานหรูไว้ในบ้านของคุณได้ทั้งหมดนี้จะถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมจะได้พบกับหนุ่มหล่อมาดเข้มมากฝีมือในการแสดง แถมยังเป็นนักกีฬาตัวยง และที่สำคัญชอบเป็นพิธีกรด้วยนะคะ โอ้โห อะไรจะเก่งขนาดนั้น เราไปดูมุมอิ่มสุขของเขากันก่อนเลยค่ะ
ช่วงเปิดมุมอิ่มสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ เขตธาราเขตเพชรตุกใสครับผม มุมความสุขที่สุดของผมเลยนะฮะนั่นก็คือมุมโต๊ะทำงานนะฮะแล้วก็มุมเล่นเกมนั่นเองนะฮะต้องบอกว่าตรงนี้นะครับหลังที่เขตจากกลับมาจากที่ทำงานนะครับ ก็จะเลี้ยวเข้ามุมนี้เลยนะฮะจะนั่งคิดงานทำงานนะครับ รวมถึงหลักๆเลยก็คือเล่นเกมนะฮะอ่านคงอ่านข่าวเช็คต่างๆนานาเช็คเมลทุกอย่างจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยฮะก็ถือว่าเป็นมุมที่มีความสุขมากที่สุดเลยครับผมเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งมุมฮะว่าจะเป็นมุมไหนครับ และอันนี้ครับอีกหนึ่งมุมนะฮะนั่นก็คือมุมโซฟานั่นเองนะครับ ก็จะไว้นั่งดูหนังดูซีรีส์ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีจอเกมนะฮะเล่นตรงข้างหน้าผมอีกหนึ่งจอนะไว้เล่น PlayStation แล้วก็จะอยู่กับน้องแมวตรงจุดนี้ครับเป็นอีกหนึ่งมุมที่มีความสุขมากๆเลยครับ และนี่ก็คือมุมความสุขของผมนั่นเอง
ว้าวว้าวว้าวช่างเป็นมุมอิ่มสุขที่เต็มไปด้วยเหล่า figure ทุกซอกทุกมุมเลยทีเดียว จนดูไม่ออกแล้วว่านี่เป็นห้องเกมหรือห้องเก็บ figure กันแน่คะเนี่ย
โอ้โฮ เรียกว่าสาวๆ เห็นห้องเล่นเกมแล้วอยากจะไปเล่นเกมด้วยเลยนะคะบ้านอิ่มสุขขอต้อนรับหนุ่มหล่อของเรา
<laughs>
น้องเขตธาราเขตเพชรสุขใสค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
โอ้โฮ
ครับ
นอกจากจะหล่อแล้วชื่อยังหล่อเท่ด้วยนะคะ
โอ้โหขอบคุณครับ ครับผม
ธาราเขตแปลว่าอะไรคะ
ธาราแปลว่าสายน้ำก่อนอ่าแน่นอนเขตก็คือสายน้ำที่มีขอบเขตฮะ
แน่นอนอยู่แล้วอา
ต้องบอกว่าอันนี้เขตเปลี่ยนชื่อมาตั้งแต่ตอนเด็กๆครับ
อืม ครับ อ๋อ จากชื่อเดิม
ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าด้วยเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์
ค่ะ
ฮะ แล้วพ่อผมคิดว่าผมโตมา ผมต้องเป็นคนใจร้อนแน่นอน
อ๋อ
แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
โอ
<laughs> ก็เลยเอาตั้งชื่อธารา
้
ก็คือเอาชื่อน้ำเนี่ยมาสยบ
สร้างความสมดุล
ครับผม
โอ้โฮเกิดวันอาทิตย์ใช่ไหมคะร้อนแรง
กับวันเกิดครับผม ร้อนแรงฮะ
เลยเอาธารามาเสียเลย
ครับผม
สรุปแล้วคุณพ่อคิดแล้วสำเร็จไหมคะ ถูกไหมคะ
สำเร็จฮะพ่อคิดถูกแล้วนะฮะผม
อ้อ นี่
โอ้โห คุณพ่อขานอกจากจะตั้งชื่อเก่งแล้ว เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าหนุ่มเขตหล่อเหมือนคุณพ่อนี่เอง
มุมอิ่มสุขที่เกี่ยวกับเรื่องของการออกจากบ้าน
<laughs> ครับ
เห็นบอกว่าถ้าจะออกจากบ้านแต่ละครั้งต้องคุ้มค่าที่สุด อะไรคะหมายความว่ายังไงคะ
ถูกต้อง ก็คือเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องว่าเวลาจะออกไปเนี่ยเราต้องมีแผน
ค่ะอ๋อ
คือจะวางรูทตัวเองเลยครับพี่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปนะวันนี้เราจะไปกินอันนี้อันนี้เสร็จปุ๊บเราจะต่ออันนี้อันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยเลยครับ
คือวางโปรแกรมให้ตัวเองเลย
วางโปรแกรมเรียบร้อย
ทำไมถึงคิดแบบนี้คะ
เพราะว่าทุกอย่างมัน manage ได้ง่ายครับแล้วรู้สึกว่าพอเราทำแล้วมันมีจุดมุ่งหมายในการที่เราออกไปดีแล้วก็
ครับ นี่ขนาดจะไปเที่ยวนะคะคุณ
ฮะ
คุณยังต้องวางจุดมุ่งหมายขนาดนั้น
<laughs> เอาจริงๆนะครับตอนเขตไปเที่ยวเนี่ยเขตวางรูทเป็นวงกลมเลยนะฮะเพื่อง่ายต่อการขับรถ
ค่ะ เออ แต่มันก็จริงนะ ถ้าไม่วางแผนอาจจะเสียเวลาเปล่าๆก็ได้
จริง ใช่ครับอาจจะย้อนไปย้อนมาอยู่นั่นนะฮะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปประหยัดเวลา
อ๋ออุ๊ยสุดยอด ใครจะเชื่อหนุ่มหล่อมาดเข้ม มีมุมมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกับเขาด้วย มุมนั้นคือมุมอะไรคะ
มุมน่ารักของผมนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นทาสแมวแบบเต็มตัวเลยครับ
<chuckles> อ๋อทาสแมวงั้นมันต้องมีท่าสิ มุมน่ารักของผม โอ้
<laughs> เอ๊ะเอ๊ะอันนี้มันแมวหรือเปล่าฮะมันเหมือนมันเหมือนเสือที่มันจะเป็นแมวหรือเปล่า
<laughs> เสือตะปบจะตะปบแล้วจะตะปบแล้วอ๋อ
<laughs> นะฮะ
รักน้องแมวชอบน้องแมว
ครับใช่ตอนแรกเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์เยอะมากครับผมเลี้ยงทั้ง สุนัขกิ้งก่านกเลี้ยงมาครบทุกอย่าง
โอ้ กิ้งก่าก็เลี้ยงเหรอคะคุณสุดท้ายมาลงตัวที่
เลี้ยงครับ แมวฮะ
โอ
ฮะโชคดีครับที่ไปเจอน้องแมวทั้งสองตัวแล้วเขาได้แมวเหมือนแมวหลุด
้
QC มาฮะเหมือนแมวแมวมันอ้อนผิดปกติกว่าที่แมวเขาจะเป็นนะ
โอ้ยทำไมอะคะ <laughs>
นึกนึกภาพแมวแมวหลุด QC ป่ะ
เกินเกินกว่าค่ามาตรฐาน
ใช่ครับ
ชื่อน้องอะไรคะ
ทิกเกอร์กับไทคอนครับ
ทิกเกอร์กับไทคอน
ตอนแรกเราซื้อแมวมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องติดมันต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นแบบเฮ้ยนี่แมวจริงไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ <laughs> เขาเรียกว่าขั้นกว่าขั้นกว่าว่าอย่างนั้น
ฮะ ใช่ครับเขาเขาจะอ้อนมาถึงเขาจะมานอนบนตัวผมเสมอ
ค่ะ
แล้วก็จะเอาหน้ามามุดอยู่ตรงหน้านอนด้วยกันอะไรเงี้ย
แล้วก็แสนรู้ด้วย
ใช่ครับ
มาถึงอีกหนึ่งมุมซึ่งท่านผู้ชมคงจะต้องจับตาดูแล้วว่าอ่ะอารมณ์ดีขนาดนี้วางแผนตลอดเวลา
ครับ
แล้วฮวงจุ้ยที่บ้านวางแผนให้บ้านยังไงคะ
ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องฮวงจุ้ยเท่าไหร่นะฮะล่าสุดในเน็ตนะฮะบอกว่าให้มีโอ่งไปเอฟโอ่งมาเลยวางหน้าบ้าน
ครับ ในเน็ต <chuckles> โอ้โห เราต้องใส่น้ำให้เต็ม
ใส่น้ำทุกวันนี้เปิดมายุงลายเต็ม <laughs> ไม่ได้
ระวังนะ ไม่ได้นะไข้เลือดออกระบาดอยู่ไม่ได้
ฮะใช่ฮะ
ต้องมีฝาปิดหน่อยนะแต่วันนี้ไม่ธรรมดาละฮวงจุ้ยของคุณจะถูกตอบคำถามด้วยอาจารย์พรหมยาเลยนะคะเตรียมอะไรมาถามอาจารย์คะ
ฝาปิดครับ ครับ ครับ ก็อยากจะถามนะครับว่าเวลาที่เราเข้าบ้านนะครับอยากได้พลังครับทั้งตอนเข้าบ้านและออกจากบ้านครับเราควรจะต้องทำยังไงครับผม
อืม อ๋อ เคล็ดลับคือจะต้องเติมแต่งแบบไหนดีนะคะอ่าอดใจรอสักครู่ช่วงหน้าคุยเรื่องบ้านกับศาสตร์สร้างสุขอาจารย์พรหมยานรออยู่แต่ว่าตอนนี้ค่ะจะชวนท่านผู้ชมแล้วก็น้องเขตด้วยนะคะไปฟังเรื่องราวดีๆของโรงพยาบาลเวชธานีว่ากันในเรื่องของถ้าเราดูแลรูปร่างกันให้ดีๆ
เคล็ดลับ ใช่ใช่ครับผม ครับผม อืมครับ
จะเป็นความที่เรียกว่าโชคดีมีหุ่นดีใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดดูแลแล้วดูแลอีกมันไม่ได้จริงๆคือมันอ้วนออกมาจะทำอย่างไรและรู้ไหมคะว่าโรคอ้วนสามารถรักษาให้หายได้ด้วย
ครับ อืม อืมครับ
แล้วก็มีหลากหลายวิธีการทำอย่างไรได้บ้างหนึ่งนาทีรู้เรื่องเลยค่ะคุณ
ดีเลยฮะ
ใน Healthy Guide by เวชธานีค่ะจากนั้นพักกันสักครู่แล้วกลับมาฟังคำตอบฮวงจุ้ยเรื่องราวของน้องเขตค่ะ
ช่วง Healthy Guide by เวทานี สนับสนุนโดยโรงพยาบาลเวชธานี
สวัสดีครับ เพราะคำว่าอ้วนทำให้เกิดปัญหาทางสุขภาพมากมาย และยังทำให้เกิดความไม่มั่นใจในรูปร่างของตัวเอง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคอ้วนมีได้หลายสาเหตุครับ อันได้แก่ หนึ่ง การขาดการออกกำลังกาย สอง โรคทางพันธุกรรม สาม การกินยาลดความอ้วนที่ผิดวิธี และ สี่ การเผาผลาญในร่างกายที่ผิดปกติครับ ซึ่งในปัจจุบันการลดน้ำหนักที่แพทย์แนะนำประกอบด้วยการคุมอาหารออกกำลังกาย การใช้ยาลดน้ำหนัก การผ่าตัด และรวมถึงการใส่บอลลูนในกระเพาะอาหารเพื่อให้เรารู้สึกอิ่มเร็วและอิ่มนานขึ้นครับ ซึ่งการใส่บอลลูนในกระเพาะอาหารเป็นวิธีการที่ปลอดภัย ใช้เวลาไม่นานประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ไม่มีแผลผ่าตัดเพราะเป็นการส่องกล้อง และนอกจากนั้นยังช่วยปรับพฤติกรรมคนไข้เป็นเวลาหนึ่งปีด้วยครับ ดังนั้นเราจึงควรหันมาดูแลสุขภาพด้วยการคุมอาหารและออกกำลังกายเพื่อป้องกันโรคอ้วนกันครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ ช่วงหน้าพลาดไม่ได้เลยกับเรื่องราวของศาสตร์ฮวงจุ้ย พร้อมกับการเล่นเกมสะท้อนตัวตนของหนุ่มเขตธาราเขตจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในบ้านอิ่มสุขค่ะ
ตัดใจเอาออกไปจากบ้านยกให้คนอื่นไปเลยโปรดของคุณที่สะสมมายาวนาน
โอ้โฮ
บ้านอิ่มสุข ช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขพร้อมคำถามโดนใจของน้องเขตนะคะ
ครับผม
ว่ากันด้วยเรื่องของการเสริมพลังฮวงจุ้ยที่บ้าน
ใช่ครับ
ทำอย่างไรให้รู้สึกมีพลังเวลาจะเดินออกจากบ้านไปทำงานกลับเข้ามาก็ยังมีความสุขสดชื่นได้
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะคะไปฟังคำตอบกันกับอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกข์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปอครับแล้วก็คุณเขตธาราเขตนะครับกับผู้ชมรายการบ้านอิ่มสุขทุกคนครับ
อาจารย์คะขอเคล็ดลับสร้างพลังชีวิตให้กับน้องเขตและท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
เวลาจะเข้าบ้านออกบ้านทำยังไงให้มีพลังงานให้ดีที่สุดโหง่ายมากเลยครับถ้าบ้านไหนก็ตามนะครับมีบรรยากาศของผู้คนที่อยู่ในนั้นมีความสุขและพูดจาอัธยาศัยใจคอให้กำลังใจซึ่งกันมันเป็นกำลังใจที่ดีบรรยากาศในบ้านสร้างได้ด้วยความรักความอบอุ่นของคนในครอบครัวนั่นคือข้อที่หนึ่งในเชิงของชัยภูมิมงคลถ้าอยากให้มีบรรยากาศที่ดีกว่านั้นมีพลังงานที่ดีกว่านั้นก่อนออกจากบ้านครับถ้ามีห้องพระมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ควรกราบไหว้บูชาและขอพรจากท่านให้เราออกไปทำมาหากินได้เจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สินเงินทองบริบูรณ์มากมายและที่สำคัญถ้ามีคุณพ่อคุณแม่คนที่รักนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันกราบขอพรจากท่านนะครับสามีภรรยาลูกนะครับคนในครอบครัวให้กำลังใจซึ่งกันและกันอวยพรสิ่งดีๆให้กันก่อนออกไปทำงานนี่คือกำลังใจที่ดีที่สุดครับ เมื่อกลับมาบ้านนะครับต้องบอกว่าสิ่งที่เราเหนื่อยล้าเจอปัญหาต่างๆมากมายการเข้ามาสู่ในบ้านถ้าจะให้เกิดพลังที่ดีต้องดูคุณชอบจุดไหน สมมติคุณเข้าบ้านคุณชอบจุดที่จากจะไปนั่งพักผ่อนในสวนนะครับไปเล่นกับสัตว์ต่างๆจะเลี้ยงปลาเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาอย่างเงี้ยอันนี้เป็นจุดที่การผ่อนคลายและให้กำลังใจที่ดีที่สุดสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เป็นห้องที่ดีที่สุดนะครับคือห้องนอนผมจะบอกอยู่เสมอนะครับห้องนอนนั้นควรจะอยู่ในภาวะของความสะอาดสว่างสงบและก็อยู่ในทิศทางที่เหมาะสมฉะนั้นถ้าเกิดคุณนอนในทิศทางที่ดีเช่นหันหัวไปทางทิศเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็จะส่งผลให้คุณนั้น มีการนอนหลับพักผ่อนทั้งกายใจได้อย่างมีความสุขนี่คือการให้กำลังใจนะครับและการสร้างพลังในบ้านทั้ง ตัวบ้านขณะที่อยู่ในตัวบ้านและก็ขณะที่ออกจากนอกบ้านครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับผม
อ๋อเป็นเทคนิค
เทคนิคนี้ดีมากเดี๋ยวจะไปปรับใช้แน่นอนครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวต้องเตรียมก่อนว่าต้อง
จากอาจารย์ ครับผม
list มาแล้วว่าจะเอาอะไรบ้างวางแผนก่อนขอวางแผนก่อน
วางแผนวางแผนที่บ้าน
ขอวางแผนอีกทีนึง
<laughs> นักวางแผนจริง ๆ ดูซิ นักวางแผนพอเล่นเกมแล้วจะเป็นอย่างไร
<laughs> ครับ
เพราะเราจะเล่นเกมกันแล้วค่ะ
ครับผม ดีเลยฮะ เรื่องเกมนี่มาเลย
เกมสะท้อนตัวตนนะคุณ
ครับผม
ตอบแบบนี้ปุ๊บรู้เลย อ้าวเขตตัวจริงเป็นแบบนี้เหรอ
ครับผม <laughs>
นี่ ผ่านเกมเลือกออกเลือกเข้า in out สร้างสุขค่ะ
มาจ้า ได้เวลาเห็นอีกมุมของหนุ่มเขตธาราเขตที่จะเผยตัวตนผ่านการเล่นเกม งานนี้คุณผู้ชมจะต้องสนุกสนานไปกับความน่ารักของหนุ่มคนนี้แน่นอนเลยค่ะ
เริ่มกันเลยนะคะเลือกออกก่อนนะคะ
ครับผม
เลือกออกแปลว่าตัดใจเอาออกไปจากบ้าน ยกให้คนอื่นไปเลย ทิ้งไปเลยนะคะ
ทิ้งไปเลยครับ
อ่าถ้าจะให้เลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปน้องเขตจะเลือกอะไรระหว่างชุด figure สุดโปรดของคุณที่สะสมมายาวนาน
โอ้โฮ
กับสิ่งที่เป็นของสำคัญของน้องแมวสุดที่รักนั่นคือคอนโดแมวค่ะ
ครับ เอ่อ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเลือกเลย
เอาคอนโดแมวครับ คอนโดแมวครับ <chuckles>
เลือกเลยโอ้โหคุณรักกันยังไงเนี่ยรักน้องแมวยังไง
ฮะ ไม่ เดี๋ยวเขาก็ปีนป่ายในตัวเราแทนคอนโดได้ <laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้จริงๆครับ
เอา โอ้แล้วน้อง figure ล่ะคะ ไม่ได้เลยใจจะขาดเลยใช่ไหมอะไรจะขนาดนั้นคะเนี่ย
ใจจะขาดแน่นอนครับ ไม่ได้จริงๆครับ เพราะ
เขาให้อะไรเราคะ figure
คือต้องบอกว่าแต่ละตัวเนี่ย อย่างตัว Iron Man เนี่ยครับ เขามีความเป็นซูเปอร์ฮีโร่ครับ
ค่ะ อ่าใช
เวลาเราดูเรารู้สึกได้แบบพละกำลังได้เห็นสิ่งที่เขาทำอะไรแบบนี้ครับ
่ อื ม
แต่ละตัวมีความหมายของมันเสมอครับผม
โอ้โห
ฮะ
สุดยอดเลย อ้าวนั่นคือเลือกออกตอนนี้เลือกเข้าเลยนะคะเลือกเข้าคือได้มาแล้ว
ครับผม ได้มาแล้ว
ถ้าจะให้น้องเขตตัดสินใจสร้างห้องขึ้นมาหนึ่งห้องในบ้าน
ครับ
น้องเขตจะสร้างอะไรนะคะระหว่างสร้างห้องกาแฟสร้างคาเฟ่ของเราขึ้นมาเป็นอาณาจักรเลยนะคะ
อืม ครับ
กับห้องเก็บของสะสมคือสร้างห้องให้น้อง figure นั่นแหละค่ะ
อืม
อ่า
ขอเป็นห้อง
ดูสิ
ห้องกาแฟครับผม
ดูสิ โอ้โห นี่นี่ลุ้นนะว่าจะตอบว่าห้องของ figure
<laughs> ฮะ เบอร์เกอร์ไม่ฮะ เราต้องมองแบบนี้ฮะ เพราะกาแฟผมเป็นคนชอบดื่มมาก ผมคิดว่าพอเรามีโซนกาแฟครับเราสามารถเอา
ค่ะ
figure ของเราเข้าไปตกแต่งได้
โอ้ตายแล้ว two in one
นี่ ใช่ฮะ
อุ้ยตายแล้วคิดลึกซึ้ง
มันจะเป็นการพ่วงแบบนี้ได้ฮะ
จ้าเอาแสดงว่าคือเป็นการได้สองเด้งเลย
ครับผม สองเด้งเลย <laughs>
โอ้โหสุดยอดเพราะว่าเราต้องเลือกและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอนะคะเอาปรบมือ
ถูกต้องครับผม
โอ้โห
<laughs>
เขาเรียกว่าเป็นเกมสะท้อนตัวตนที่เราได้สัมผัสกับตัวจริงของน้องเขตแบบน่ารักมากๆแล้วก็เต็มไปด้วยพลังของชีวิตสำคัญที่สุดคือทุกอย่างต้องวางแผนรอบคอบนั่นเอง
ครับ <chuckles> ขอบคุณครับ ครับรอบคอบฮะ ใช้ว่ารอบคอบ <chuckles>
อ้าวเหอะสุดยอดงั้นเดี๋ยวเราจะไปห้องครัวต้องวางแผนให้รอบคอบในการทำเมนูกินหรูหลักร้อย
ครับ ได้ครับ ได้ฮะ ได้เลยฮะ
วันนี้ต้องโชว์ฝีมือนะคะ
ยินดีครับผม
กับเมนูที่มีชื่อว่าปลาหมึกยัดไส้ต้มยำแซ่บค่ะเป็นไงล่ะคะแค่ชื่อก็แซ่บแล้วนะคะ
โอ้โฮ เดี๋ยวไปเลยฮะ แซ่บเหมือนคนทำแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง <laughs>
โอ้โห เป็นอย่างไรเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาดูฝีมือของน้องเขตกับเมนูกินหรูหลักร้อยณบ้านอิ่มสุขค่ะ เต้นรอเลยค่ะ
<laughs> รอ ยี่สิบ นาทีฮะ
บ้านอิ่มสุข ช่วงกินหรูหลักร้อย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก ว้าว แล้วก็ได้เวลาเข้าครัวของหนุ่มหล่อเขตธาราเขต ที่ปกติแล้วจะเห็นแต่มาดสายลุย แล้ววันนี้จะต้องจับตะหลิวเข้าครัวจะเป็นอย่างไร ไปส่งกำลังใจให้หนุ่มเขตพร้อมกันเลยค่ะ
กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงกินหรูหลักร้อยกับหนุ่มเขตธาราเขต โอ้โห
ครับผมโอ้โหยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ไหมฮะ
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เข้าสู่ครัวกินหรูหลักร้อยของเรานะคะ
ครับผม
กับเมนูที่มีชื่อว่า
ปลาหมึกยัดไส้ต้มยำแซ่บนั่นเองนะฮะ
ไปดูส่วนผสมทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ
โอ้โห ชื่อเมนูที่ว่าแซบเดี๋ยวเจอลีลาของหนุ่มเขตซะก่อน ไม่รู้ว่าอันไหนจะแซบกว่ากัน แถมสูตรนี้ถูกใจทุกคนแน่นอนเลยค่ะ ไม่รอช้าไปจดสูตรได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกได้เลยค่ะ
นี่โอ้โหเรียกว่าซุปเปอร์ฮีโร่มาเลยนะคะ
มา นะฮะครับพร้อมฮะ ครับผม
เอาล่ะพร้อมแล้วลุยเลย
ได้เลยฮะ
เราจะปรุงรสให้กับหมูสับก่อนเลยนะคะเทลงไปเลยครับ
ครับวันนี้เป็นตัวหมูสับนะฮะ
ใช่แล้วค่ะแล้วเราจะปรุงรสด้วยนี่เลยค่ะซอสหอยนางรมตราแม่ครัวนะคะเราจะใช้สองช้อนโต๊ะ
นี่ ครับผม
และซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองค่ะ
ครับไปปอกมาเลยฮะ
อีกสองช้อนโต๊ะ
สองช้อนโต๊ะนะฮะ
ตามด้วยรากผักชีสับค่ะ
ครับผม
พริกไทยป่นอีกหนึ่งช้อนชา
อันนี้ตวงเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้นะครับหนึ่งช้อนอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่แล้วครับ และน้ำตาลทรายอีกหนึ่งช้อนชา
ครับ
คุณก็คือผสมคนทุกอย่างให้เข้ากันคลุกเคล้าไปเลยครับ
ครับผม นะฮะ
โอ้โหคล่องแคล่วว่องไวมาก
เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่นะฮะ
อ้าวโหเราเรียกว่าไส้พร้อมคราวนี้ก็ต้องยัดไส้เข้าไปในปลาหมึกเลยนะคะซึ่งปลาหมึกค่ะสำคัญคือทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็บั้งเขาด้วยค่ะ
ครับผม อ่า อ
บั้งแบืบนี้บั้งแบบนี้บั้งไว้เอาล่ะ
ม บางแบบนี้นะฮะ นะ
ตอนนี้คุณคะยัดไส้ปลาหมึกพี่ปอจะยืนเชียร์ค่ะ
ครับ นี่ นี่นะฮะได้เลยครับยินดีครับยืนเชียร์นะฮะ
นะยืนเชียร์นะ เอาหนวดปิดเลยค่ะ
หนวดปิดนะฮะอ๋อนี่นะฮะเราก็เอาหนวดใส่นี้ใช่ไหมฮะ
ใช้ไม้กลัดได้เลย ใช่ครับ
ปึ๊บกดลงไปแบบนี้นะฮะ
เก่งมาก อ่ะแล้วก็เอาไม้กลัดไว้ไม่ให้เขาหลุด
ไม้กลัดนะฮะ
โอ้เยี่ยมเอาโชว์เลยค่ะ
ประมาณนี้ นี่นะ
แต่แทม ตัวต่อไปเลยค่ะคุณคะ
ครับผมนะฮะ เสร็จแล้วคร
นี
บันี่แบบนี้เลยนะฮะสองตัวอ้วนท้วนเลยฮะ
ใส่ลงไปเลยเก่งมากค่ะ ฝีมือเขาเองนะคะ
ได้เลยครับ
สุดยอดขั้นตอนต่อไป
มา ครับผมทานเลยไหมฮะทานเลยไหมฮะยังไม่ยังไม่ได้ฮะ
เราก็ไม่ได้ค่ะคุณคะมัน มันยังไม่สุกค่ะ
อ๋อคิดว่าเป็นซาซิมิได้เลย
น่ากลัวมากค่ะพระเอกของเราอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องจัดการนึ่งก่อนเลยนะคะซึ่งเราก็ได้วอร์มซึ้งรอแล้ว
<laughs> ฮะ ครับผม โอเคนะฮะ
เปิดฝาเลยค่ะคุณคะ
นะฮะ
ว้าบนี่แหละจากนั้นวางลงไปเลยค่ะทั้งชามเลย
นี่ครับผม ได้ครับทั้งชามนะครับ ทาดาม
เอาละปิดไว้ฟับเลย
นี่นะครับผม
โอเค
ฟับอ่า
ยี่สิบนาทีค่ะเราต้องรอขั้นตอนนี้นะคะ
ครับ ได้ฮะเดี๋ยวเต้นรอฮะ
เต้นรอเลยค่ะ
<laughs> เต้นรอยี่สิบนาทีฮะ
อ้าวพอแล้วค่ะคุณคะเต้นยี่สิบนาทีไม่ต้องขนาดนั้นรอไปรอไปเพราะว่าเราจะต้องมาทำน้ำต้มยำแซ่บนี
นะฮะพอแล้วฮะ ไม่ไหว โอเคครับ อ่าได้เลย่ฮะมา
เริ่มจากน้ำซุปหรือว่าน้ำสต๊อกที่ท่านผู้ชมเตรียมได้
ครับผม ครับ
จากนั้นตะไคร้ใส่ลงไปเลยค่ะ
ครับตะไคร้นะฮะเอ๊ะอันไหนตะไคร้เดี๋ยวงงแล้วล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ก่อนเลยนะคะตะไคร้อันนี้ค่ะ
<laughs> ตะไคร้ครับผม
ข่าค่ะข่า
ข่านะฮะในส่วนของ
อ้าวข่า
ข่าครับ
พริกขี้หนูทุบนะคะ
ในส่วนของพริกขี้หนูนะครับผมนี่
พริกขี้หนูทุบอ่าชอบเผ็ดไหมคะปกติ
โอ้โหมากฮะเป็นคนแซ่บมาก
อืม อ่าแล้วก็ใบมะกรูด <laughs> เป็นคน
<laughs> เป็นคนแซ่บมากนะฮะ
เป็นคนแซ่บมาก แล้วก็รากผักชีเรียบร้อยจากนั้นนะคะเราก็จะมาปรุงรสให้กับต้มยำของเราเริ่มจากนมข้นจืดสามช้อนโต๊ะตวงไว้แล้วค่ะจากนั้นเราก็เติมน้ำมะนาวลงไปเลย
ผักชีนะครับผม ครับ ครับผม <laughs> ครับ ครับ โอเค
ห้าช้อนโต๊ะตวงไว้แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ
ห้าช้อนโต๊ะ
น้ำพริกเผาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะตามลงไปเลยค่ะ
ครับพี่ปอ โอเคครับ
ค่ะและน้ำตาลทรายอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับผม
ลงไปเลยคนไปนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำดื่มลงไปหน่อยเนาะ
ครับผม
น้ำดื่มสะอาดตราสถานีรักโลกที่มีพี่แซคของเรานะคะ
ครับผม
สามร้อยหกสิบองศา
อ่า
ใส่ไปประมาณสองช้อนนะคะสองช้อนโต๊ะ
อ่า ครับผมสองช้อนนะครับพี่ปอ
ประมาณนี้ ต่อด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองอีกสี่ช้อนโต๊ะค่ะ
ครับ ครับผมมาเลยฮะ
คนให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยเทลงไปในน้ำเดือดปุดๆของเราเลย
ครับผม เทลงไปเลยนะครับผม ครับผมเป็นไงฮะ
โอ้ยเข้มข้นมากน่ากินมากคราวนี้ไปดูน้องหมึกกัน
โอ้โห ฮะ ได้เลยครับมา
หน้าตาออกมาจะเป็นยังไง
หนึ่งสองสาม
ว้าวสุดยอด
โอ้โห นะฮะ
อย่ารอช้าค่ะคุณขา
ครับผม
ที่ปลาหมึกลงมาเลยนะคะ
มาได้เลยฮะ
ลงในหม้อต้มยำเลย
นี่ครับผมโอ้โหตัวอ้วนอ้วน
ใช่แล้ว
นะฮะ อ่าเรียบร้อยครับผม
เอาล่ะเอารอให้เขาเดือดแล้วก็ให้น้ำต้มยำเนี่ยนะคะเข้าไปในตัวของปลาหมึกนะคะให้ทั่วเลยนะคะ
ครับผม
โอ้โห
อือหือฮะ
สุดยอดเลยค่ะเดือดปุดๆๆแล้วนะคะเอาล่ะตอนนี้ได้เวลาจัดจานหรูกันแล้วค่ะ
ครับ ครับ ครับไอรอนแมน
ไอรอนแมนมาแล้ว
นี่โอ้โหมาแบบว่าเหมือนจาวิทนะฮะแบบว่าผู้ช่วยไอรอนแมนอะไรแบบนี้
นี่ <laughs> ใช่ ทำจานหรูมาให้แล้วไอรอนแมนแต่งจานเลยค่ะ
<laughs> ครับผม อ่านี่นะฮะเอา
อ่า
ปึ๊
โอ้โหดูดูปลาหมึกเด้ง
บ ดูดิเขาเขายังไม่ตายฮะเขายังไม่ตายเขายังมีชีวิตเขายังมีเราเล่นฮะเราเล่นฮะ
จริงเลยนะเรานี่โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น
<laughs> นี่ฮะ ครับผม
อืมตามด้วยน้ำซุปเลยค่ะ
ครับผม ตามด้วยน้ำซุปนะครับ
เอาเลยเอาเลย เอาล่ะ
นะครับ
ปิดท้ายผักชีโรยหน้าค่ะไอรอน
ครับ ผักชีโรยหน้านะฮะโรยวันนี้เราจะโรยไม่ธรรมดาฮะ
ไอรอนแมนโอ้เยอะไปเยอะไปเยอะไปซูเปอร์ฮีโร่จัดใหญ่จัดเต็มมาก
โอ้โหนี่อันนี้เราเยอะไปเยอะไป นี่ฮะอันนี้อย่างนี้ครับผม ผมอ่า
เยี่ยมครับโอ้โหและนี่คือ
ครับผม ครับผม
ฝีมือของซูเปอร์ฮีโร่ของเรานะคะ
ครับผม
กับเมนูกินหรูหลักร้อยปลาหมึกยัดไส้ต้มยำแซ่บของหนุ่มเขตค่ะ
ครับนี่เลย
ว้าว แค่เห็นหน้าตาก็อยากซดให้หมดชามเลย น่ากินมากๆ กับปลาหมึกยัดไส้จนอ้วน บวกกับน้ำต้มยำแซ่บจัดจ้านบอกเลยว่าความอร่อยแบบนี้เสิร์ฟด้วยเงินแค่หลักร้อยเองนะคะทุกคน
ชาดำโอ้โห
แจมมาฮะโอเค
ไอรอนแมนนะคะฮีโร่ของเราชิมฝีมือตัวเองเลยค่ะ
ครับผม <laughs> ครับผมเป็นเกียรติแก่รายการนะฮะ
อะไรนะคะ อะไรคะ
นี่ฮะให้ชิมก่อนเลยครับผม
โอ้โหต้องตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะขอบคุณครับ
ครับผมเปาะ <laughs> ครับผมคนละหนึ่งตัวเลยฮะ
อ๋อคนละหนึ่งตัวเลยโอ้โหจัดใหญ่จัดเต็มมาก
ครับผม อ่านี่
โอ้โห
ต้องขอซดน้ำต้มยำหน่อยแล้วฮะ
อ๋อแน่นอนแน่นอนต้องมีความแซ่บของน้ำต้มยำนะคะ
<laughs> ฮะเออ อืม
เป็นไงคะ
เข้มข้นมากเลยฮะ
โอ้โหสุดยอดเลยเดี๋ยวชิมตามชิมตาม
อืม ครับ
หืมเป็นไงคะรสชาติบรรยายหน่อยค่ะ
ต้องบอกเลยนะฮะคุณผู้ชมว่าคืออร่อยอยู่แล้วปลาหมึกแต่อร่อยที่สุดคือตัวหมูยัดไส้ครับ
ครับ เพราะเราปรุงรสด้วย
ผม นี่ฮะ
นี่ตราแม่ครัวและตราแม่ครัวฉลากทองนะคะ
ใช่ครับผมอ่าและที่สำคัญนะฮะนี่เลยฮะผมบอกเลยว่าตัวน้ำตัวน้ำต้มยำนะฮะเนี่ยเป็นแบบเหมือนน้ำข้น
น้ำน้ำต้มยำ ครับ ครับ
ถ้าใครอยากได้เผ็ดกว่านี้ต้องใส่พริกเยอะกว่านี้
อ่าตามใจชอบได้เลยทำยากไหมคะ
ตามใจชอบ อันนี้ไม่ยากครับง่ายมากง่ายมากเลย
อืมถ้าน้องเขตทำได้ท่านผู้ชมก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันค่ะไปดูสูตรย้อนหลังกันเลยที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกนะคะเอาละวันนี้มาบ้านอิ่มสุขทั้งที
ครับผม ครับพี่ปอ
ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ฝาก channel ของตัวเองด้วยนะครับผมไปให้สุดเขต channel ครับผมฝากด้วยครับ
กับหนุ่มธาราเขตของเรานะคะพระเอกที่แบบโหเรียกว่ามากไปด้วยความสามารถวันนี้ชื่นใจจริงๆมาบ้านอิ่มสุขขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณครับ
ก่อนจากกัน
ครับ
ขอเทคนิคเคล็ดลับมุมอิ่มสุขที่สร้างง่ายๆในบ้านให้ท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ความสุขอยู่รอบตัวเราเสมอนะครับอยู่แค่ว่าเราจะหยิบจับส่วนไหนของความสุขมาใช้ให้เป็นครับผม
อยู่ที่วิธีคิดของเรานะคะ
นั่นเองครับผมอ่า
นำไปใช้ได้กับเคล็ดลับของหนุ่มเขตของเราและทั้งหมดนี้คือไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิตส่งตรงถึงบ้านท่านผู้ชมทุกๆวันศุกร์ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีทาง Workpoint ช่อง
ยี่สิบสามครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด